ปุ่มกดไลค์แทบแตกเปิดกล้องหนังเรื่องปราณีของค่ายสิงห์มีเดียวันแรกทำเอาแฟนคลับนุกธนดลแทบละลายเมื่อนุกในฐานะพระเอกโชว์รูปขณะพักกองให้หายเหนื่อยโดยนั่งเก้าอี้โชว์ท่อนบนไม่ใส่เสื้อใส่ยีนสั้นสบายๆพร้อมแคปชั่นว่าขอกำลังใจหน่อยพักกองปราณี งานนี้แฟนๆเข้ามากดไลค์กดแชร์เขียนเม้นต์กดหัวใจถล่มทลายยอดวิวขึ้นพรวดๆทุกนาที อย่างไรก็ดีหนังเรื่องนี้มีกระแสดราม่าเพราะนุกไม่ได้เล่นคู่กับป้ายปายโอริโอคู่จิ้นที่แฟนๆเชียร์อย่างแรงแต่นางเอกคือเบญจมาศชูเชิดทำให้ เอฟ ซี บางคนจะเลิกติดตามนุกกันเลยทีเดียวแม้ก่อนนี้สิงห์ณัฐภพผู้บริหารได้แจ้งแฟนๆว่านางเอกคู่นุกไม่ใช่ป้ายปายเพราะเป็นหนังย้อนยุคเลยต้องเลือกนักแสดงที่เหมาะสมกับบทบาทล่าสุดสิงห์ณัฐภพโพสต์ว่าถ้าจะเลิกติดตามนุกเพราะนุกแสดงกับคนอื่นไม่ใช่ปายไว้ทางเรายินดีเลยจ้าผมถึงบอกเวลาจะคัดตัวปลอมออกไปจะเหลือแต่คนที่รักเราจริงๆเท่านั้น ขณะที่นุกได้โพสต์ตอบว่าเราจะได้รู้ว่าใครที่รักเราจริงๆที่แน่ๆงานนี้มี เอฟ ซี มาเม้นให้กำลังใจนุกอย่างมากมายเพราะภาพยนตร์คืองานในฝันของนุกอีกอย่างหนึ่งนั่นเองครับ ขอขอบคุณที่มาของข่าวจาก Facebook นุกธนดลและ Facebook ณัฐภพชานาถนะครับ